เดี๋ยวจะลงแล้วที่จริงมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว รอใครบางคน อุ๊ยใครกดหัวใจให้อ่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ ถึงจะไม่คุยด้วยแต่กดหัวใจให้เขาก็รักเด้อ รักคนที่กดหัวใจให้อ่ะ มาแสดงตัวตนหน่อยเร็วมา จุ๊บหน่อยเร็ว ไม่หยุดอ่ะน่ารักอ่ะ เดี๋ยวก็จะลงแล้วบ่ายสามขึ้นใหม่ ใครเนาะมากดให้เนาะ อยากจะรู้จริงๆเลย ใช่คนที่เราคิดไว้หรือเปล่านะ อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา มันก็เป็นบ้าๆบอๆของฉันอย่างนี้เลยถือสาฉันเด้อทุกคน ก็เป็นคนไม่เต็มบาท ล้นบาท โอ้ย เอวี่ เอวี่สวัสดีครับเอวี่ หายไปไหนเนาะ กินไหมนี่สาวรส ลูกมันอาจจะน่าเกลียดแต่มันอร่อยนะ ยังจำยายได้อยู่เหรอเอวี่ ยังมาถูกเนาะ น้ำลายแตกอ่ะ สองลูกพอเสียวฟันนะเอ้ยเสียวฟันนะ เอวี่สวัสดีครับ เอวี่นี่เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งอะ จำได้ครับ สาวรสกินไหมกินเป็นเปล่า เปรี้ยว มีหน้าเหรอทำไมก็ถึงให้พี่เกลือมาแหวะ ขอบคุณนะที่ยังจำได้ คนแก่แบบไม่ค่อยมีคนคบอ่ะดูซะก่อนมีใครมาคุย คุยมันก็จะสอบอะไรเนี่ย จะทุบบ้างจะอะไรบ้าง เขาไปทำงานกันหมดอ่ะ บ่ายโมงแล้วเนาะ ซุมคนแก่ก็ไม่รู้ไปไหน โอ้ลูกนี้หวาน ลูกแรกเปรี้ยวมาก มันทรมานขนาดนี้เราจะกินมันทำไม บีบี้กินข้าวหรือยัง ร้อนไหมที่บ้านอ่ะ ที่บ้านร้อนไหม ที่ประเทศของเธอร้อนหรือเปล่า อยากจะรู้ใครนะมันนอนกดหัวใจให้เนี่ย ใครเนาะ น่ารักจริงๆอ่ะ สาเหตุที่ผมหายไปที่ไม่ค่อยได้เข้ามาผมยุ่ง ครับผมกลับมาทำเพลง แล้วอัปเดตคอมใหม่แล้วผมก็ทดลองทำเพลงก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาค่ะอ๋อ ขยันเนาะ วีวีนี่ไม่ได้เรียนแล้วเนาะ20 กว่าแล้ว ทำไปเถอะ มันก็เป็นผลดีกับเราแหละเพื่ออนาคตเรา ก็เป็นผลดีกับเราแหละ ค่อยๆหัดฝึกพัฒนาไป อายุก็ยังน้อยกินมันให้หมดเลยดีกว่า เก็บมันไว้